ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
อยู่นอกสายตา ลูกเขา สวยเจ้าอยู่สา หากว่ากล้าบอกใจแต่ขาก็ว่าทาง ก็กล้าบอก ก็มีพ่อ ไปสู่ โลกกับเมียเขา ลูกขยันคนใหญ่ ตัว ยืน เรา บัดยามคืนหอด ไฟ ใจ ยามเห็นกับหัวอย่าเข้าไปก่อน ได้แต่คิด ซื่อๆ บอกลาเสียงดังเพียงคนเดียว ถ้าวันใด หัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างกันอยากให้คืนหัวละอยู่นอกสายตา เมื่อเห็นลูกเขาสวยเจ้าอยู่สาน้องเป็นแม่ห่างอายก็สิเอา เรื่อง อายบ่ทางที่หาเขา หน้าเวทีส่งเสียงเลยเด้ ถ้าไหวไหวดี เอาละครับฝากในผลงานเพลงครับ เมืองขอนแก่นกับต้องพาไปไอ้ได้ตัว ลงกับเมียเขา นั้นมองยันคนง่าย บัดยามคืนหอด ยามเห็นกับหัวอย่าเข้าไปก่อน ได้แต่คิดซื่อๆ บอกลาเสียงดังเพียงคนเดียว
สามารถติดต่อคิวงานการแสดงของโตเกียวมิวสิกได้ และเดือนมีนาของเราตอนนี้คิวงานเราเตรียมไปที่เรียบร้อยแล้ว เดือนเมษาของเราว่างอีกแค่4 วันเองเลยว่า
อยู่นอกสายตา โอ้ยลูกเขา สวยเจ้า สั่ง หากว่าเจ้า ใจเมตตา ก็ว่า บอกกระดอก บ่มีพ่อ เป็นผู้ โรคความเมียเขา ลูกก็ยังคนใหญ่ ตัว ยืน บอกเขา ก็ยังคิดฮอดขึ้นไป ในนั้นยังคิดกับหัวจะเข้าไปพอ ได้แต่คิด ซื่อๆนั่น บอกกล้าเสียงยันมีคนอยู่ ถ้าวันใด หัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างกันนะให้คิดหัวละอยู่นอกสายตา เมื่อเห็นลูกเขา สวยเจ้าอยู่ใส่ น้องเป็นแม่ห่างอายก็สิเอา เรื่องลา บ่ทางเป็นแม่ห่างเขา
ถ้าไหวหน้าเวที คณะกรรมการให้ผลงานเพลงครับ เมืองขอนแก่นก็ต้องทายได้ด้วยครับ
ลมหักเมียเขา มันบ่เมียนหัวใจ บัดยามเคยพอ ยามเพลงจะโท เจ้าไปก่อน ได้แต่คิดถึง บอกว่าเสียงยังคิดคน
เรียบเรียงเป็นเสียงเพลงกล่อมบรรเลงข้ามภูผา ลอยไป หาการดาคนทิ้งนา มาอยู่กรุงลืมบ้านทุ่งบอกข่าวข่าวทิมผู้บ่าวให้รอคอยท่า อายคืนหาสาวสารพา ไปแบบจวดๆจ้า เจ้าลืมละบอกคำแพงมือเขาแข็งห้องสารพันเฮาสองห้องนำกันสารพันจนได้ที่หนึ่งสองเอาจึงได้เริ่มหากัน ไม่นานเจ้าก็ลาจากบ้านนาสู่เมืองฟ้า คำหาเคยเบากันหักสลายสุดเศร้าใจ เคยสัญญาไว้สิฮักกันให้มันแก่นเปิดฟังเพลงสู่มือใจเอ้ยต่างถนอมเมื่อไปซ้อมห้องแคนสารพันสองเขายังคุยกันสิฮักแห้งบ่เพมา กลับมือแรงบ้านเก่าส่วนกันไปเล่นบ้านผ่านท้องก่อนเอาไว้จนให้บ้านต่างอิจฉาเห็นหน้าอายก็เห็นอุ่นอยู่เคียงสองยังของมองตากันก็สื่อถึงหัวใจได้ มือดีอยู่ใส่โน ได้ยินบ่อายเอินหา มือถือติดต่อบ่ได้ผ่านเฟซไลน์ก็บ่อ่อนมา หูบ่ผู้สาวนา อายเอินหาอยู่บ่อนบ่ บ่งามอ่อนจงเห็นใจ โอ้ยมาเด้ออายสารพัดเป็นมือแข้งเจ้ายังเงียบอยู่พุ่นผูกพวงบ่เต้ากัน ฝากเสียงเพลงลอยไปถึงคนลืมบ้าน หากแม้นนงครางได้ฟังขอจงรู้ว่า อายคนที่รอ ทุกวันรอคำสัญญา หากมีวันเวลา ฮักนี้อายเคียง คำสัญญาซึ่งสารพันเจ้าบ่จือหรือบ่มีไม่เลวคนนั้นที่ซื้อแหวนหรือยังแน่นฮักแอนแม่นความดีตอบกันมาแน่ตี สารพัน ยังคอยนอนอยู่
และนี่คือปิดเทอมใหญ่หัวใจเบิกบาน
สำหรับ EP นี้
ครับผมบทประพันธ์ของครูพิกกี้แครี่
ป้า ปิกกี้แค่รีเคลียร์ครับแท้
จะมาเห็นครับครูเจ้าเห็นครับครับว่าอยู่
ป้า EP นี้ทำได้ดีใช่ไหม
แมนครับ
EP หน้าทำขี้ร้ายไม่ได้นะ
ทำไมว่าอย่างนั้น
เขาด่านะ ฝากความหมายไว้กับปิกกี้แครี่ฝากติดตามของผลงานครูด้วยครับผม
ครับผม
และค่ำคืนนี้ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วยนะครับคืนนี้
ครับ
หลังรับชมคลิปก็อย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ